แล้วก็ฮักกันแล้วก็ซังกันนะครับสองตัวนะครับ สวัสดีทุกคนครับ เห็นบ่แล้วก็ฮักกันได้หามัดให้กันบัดพี่น้อง หาไปหามาก็หาไปหามาก็ตีกัน คือเด็กน้อยนี่ <laughs> นี่นะครับเนาะ ความฮักของเพิ่นนะครับเนาะบ่ถืกกันเด้จักหน่อยก็บ่ถืกกันจักหน่อยก็ย่างไปก็กัดกันนี่นั่นเฟียเข้าไปกันมาก็กัดกัน ตัวนั้น ตัวนั้นใหญ่บ่เป็นนะครับ เป็นหมาเด็กน้อย ตัวนี้เพิ่นเป็นสาวแล้วนะครับบ่อยากหยอกประมาณนั้นนะครับ ตัวตัวนั้นจะมักหยอกนะครับน่ะเห็นบ่ซังกันอยู่เด้ซังกันอยู่หาให้กันนะครับเรื่องจั่งซี้ล่ะ <laughs> ตัวแดงๆนี่ก็ซังเขาอยู่หากหาให้เขานะครับอยากหยอกเขาคือกันนะครับบัดยามเห็นเขามาก็ขู่เขานะครับ เห็นบ่ <laughs> น่ะหาให้กันนะครับ หาไปหามาก็กัดกันน่ะเห็นบ่ย่างไปแล้วเด้บัดนี้ตัวนี้ก็สินำเด้บัดนี้ครับ ไปน่ะตัวนี้นำไปแล้วครับ ตัวนี้นำไปแล้วก็สิไปหยอกเขาจ๊อกๆแจ๊กๆนะครับ ไปลัดเขาไว้นะครับ มันอยู่นำกันนะครับนั่นเห็นบ่นั่น <laughs> นั่นหยอกกันกัดกันนะครับหยอกกันกัดกัน นั่น <laughs> วันนี้ก็ดีกันนะครับ ตัวห้ามก็คือนี่ครับควายตัวนี้ครับ <laughs> ไปห้ามยามนั้นก็ไปซนนะครับ <laughs> ตลกดีนี่มื้อแลงนะครับ กับควายเข้าคอกนะครับ เหมือนเดิม คลิปนี้เหมือนเดิมครับควายเข้าคอก แต่ว่าให้เบิ่งอ่าหมาน้องหมาไปนำนะครับ มันหยอกกันมันบ่ถืกกัน <laughs> ฮักกันแต่ว่าซังกันซังกันแต่ว่าก็ฮักกันจักแนวใดเนาะ <laughs> คุณครับไปละแล่ๆแล่ไปแล้วนะครับ สองตัวเพิ่นเขาออกหน้านะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ ให้เพิ่นกินคักมือนี่เนาะอากาศร้อน ครับพุ่นละอิ่ม อิ่มคักมือนี่ครับอิ่มขาอิ่มหลาย น้ำบ่ทันกินเด้นี่ ส่วนนี้เพิ่นก็ธรรมดาของเพิ่นตัวผู้ครับก็ถือว่าอิ่มเด้ เพราะว่าเพิ่นกินได้ส่ำนี้นะครับตัวผู้บ่คือตัวแม่นะครับ ท้องตัวผู้มันจะบ่คือกันนะครับ แน่ๆอีหลาเบิ่ง ทางทาง ทางเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเออ <laughs> ไปอีหลาไป มันเป็นอีหลีจะบ่ตีนะครับ มีโตเพิ่นเนาะ ถ้าบ่อีหลีผมบ่ตีนะครับ ผมครับส่วนอัน สมุนสองโตนะครับออกหน้าที่ลี่ที่ลี่ จะไปไสละตัวหนึ่งพี่น้องอ๋อ ตัวหนึ่งอยู่ในป่านี่ครับ มามา กินหยังนั่น มานี่เร็ว มาเร็วบาวนี่มา มาเร็วลูกมา บาวนี่กินไรปะ อุ้ย ไปไปลูก ไปไปเดิน ไปลาไป ไปลงน้ำอาบน้ำ เพื่อที่หอดหัวอีก มาเร็วมามานี่ มาแม่อีหลาคือโกโก้ไปหอดคนละ มา นี่นะครับ มีดอกคูณด้วย งามงามครับดอกคูณ นะครับ นะครับ นั่นครับเพิ่นจะสิเตรียมหยอกได้หาหยอก หมาตัวนึงจะไปใส่เห็นอันเพิ่นแนมหากันนะครับตัวนั้นตัวนึงมันแล่ไปหอดพุ่นแล้วครับ <laughs> ตัวนึงมันลงไปพุ่นละ ไปไป มาเบิ่งยาวๆไปเลยเด้อครับเด้อ ไปล่ะไปรถมาไป คุณครับมันวิ่งไปแล้วครับหมาตัวนั้นมันฝ่าว มันฝ่าวจะไปหาหยอกนะครับ คุณตัวนึงอยู่พูนนะครับ อยู่ ไกลๆพุ่นนะครับ <laughs> ไปไปไป เห็นครับเห็นกันแล้วนะครับเห็นกันแล้วคนเห็นกันละ ก็จะไปหยอกเขานะครับลัดหนาเขาว่าคนอยากหยอกนะครับ เบิ่งเด้อครับคุณ สังเกตดีๆนะครับ ง่ายๆครับ <laughs> ไฟไหม้แปลนดีครับพี่น้อง <laughs> ไหม้แปลนดีครับ อยู่หกหกนะครับพุ่นล่ะ ฝุ่นนะครับ กล้วยเพิ่นย่างเนาะเพิ่นก็ มีขี้ฝุ่นนะครับถ้าบ่มีแนวปิดหน้าก็โอ้เต็มดังนะครับ พุ่นล่ะครับไฟไหม้ ไปล่ะไป ไปเฮีย ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณหนึ่งกิโล เกือบถึงคอกก็ประมาณสองกิโลนะครับ คุณละครับไฟไหม้แปลนดีครับ ทำไมฝนตกมากเลยสนุกใส่เขียดครับแทน ใส่เขียดโมนะครับเขียดอีโม ไปล่ะป้าอย่าเหยียบเสือกกัน อย่าเหยียบเสือกแม่ที่ล่ะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับใกล้สิฮอดห้วยแล้วครับใกล้สิฮอดหม้องกินน้ำแล้ว เดินมาครึ่งทางแล้วครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับส่วนสองตัวนั่น ฮอดน้ำ ฮอดห้วยก่อนควายนะครับ สองตัวนี่ครับฟ้าวมาหยอกกันนะครับนะครับเป็นอยู่ในน้ำนะครับ สองเนี่ยอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ครับสองนะ หยอกกันบาดนี้กับตัวหนึ่งก็สิฟ้าวข้าม ฟ้าวข้ามไปเพื่อที่ไปลัด ตัวนั้นสิฟ้าวข้ามไปไปอยู่ฝั่งพุ่นเพื่อจะไปลัดตัวนี้นะครับ ลัดหยอกนะครับ แล้วครับเพิ่นก็มามันก็ฟ้าวกินน้ำเพราะว่าเพิ่นหิวน้ำเนาะเพิ่นไปตั้งแต่บ่ายสามบ่ได้กินน้ำนะครับ นะครับ <laughs> นั่นครับ ลบไปลบมานะครับเพราะมันต้องการหยอกกับตัวนี้นะครับ มันถ่านะครับมันถ่าตัวนี้ ครับหิวน้ำนะครับหิวน้ำหลายนะครับ สินอนบัดนี้ครับนอนจักคราวหนึ่งเนาะจั่งเอาเพิ่นขึ้นนะครับ ตัวแดงๆนี่ย่องไปเพื่อสิบ่ให้ตัวอันนั้นฮู้นะครับ แต่ว่าตัวนั้นจอบแล้วนะครับ ตัวนั้นจอบ จอบทายอกนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็บ่อยากขึ้นประมาณนี้นะครับ นั่น ตัวนั้นจอบนะครับ <laughs> ตัวนั้นก็พูนะครับ ให้เพิ่นลอยน้ำเล่นน้ำเพิ่นเล็กๆนะครับเนาะ ผมก็ต้องสิไปไล่หลบมานะครับ เพราะต้องขึ้นหนีนะครับ ตัวจอบก็จอบกันนะครับ มันบ่ขึ้นจักเทื่อตัวนี้ก็ได้ จับไว้นะครับเด้อ นั่นนั่นครับ ตัวนั้นก็จะหาหยอกนะครับนั่น เห็นไหม ตัวนั้นหาหยอกครับ นั่นตัวนั้นหาหยอก ตัวแดงๆนี่บ่อยากหยอก นั่น <laughs> นั่นนั่นครับ <laughs> เอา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  <laughs> เอาบาดนี้ครับ เอาแล้ว เริ่มแล้วครับบำเริ่มหยอกกันนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผมเป็นกำลังใจผมนำนะครับเนาะ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม